ซึ่งหลังจากแขกที่ได้มาร่วมงานเนี่ยนะครับชื่นชมรองเท้าเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็เริ่มใช้จ่ายกันครับบางคนเนี่ยก็ซื้อในราคา สองร้อย เหรียญบางคนก็ สี่ร้อย เหรียญและที่แพงที่สุดที่ขายได้ในงานวันนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐเลยครับทั้งที่ราคาจริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญเท่านั้นเอง
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักทับสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดครับ พบกับผมทักทัพสุริทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube Spotify แล้วก็ TikTok ด้วยครับ คุณผู้ชมครับ คิดว่าถ้าเราเอารองเท้าที่ขายกันหลักร้อยหลักพันเนี่ยมาขายเป็นสินค้า Luxury Product ขายกันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยจะมีคนยอมซื้อไหมครับ Luxury Product เนี่ยนะครับคือสินค้าหรูที่หลายคนพร้อมจ่ายในราคาหลายหมื่นหลายแสนบาทนะครับเพื่อโลโก้ของแบรนด์ทั้งที่ฟังก์ชันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างจากสินค้าทั่วๆไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่หลายคนต้องการจากสินค้าประเภทนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจไม่ใช่ฟังก์ชันหรือว่าคุณภาพที่เลิศหรูอะไรนักครับเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆมันคือคุณค่าแฝงที่ได้มาจาก product พวกนี้มากกว่าครับและนั่นแหละครับคือสิ่งที่ Payless ShoeSource ต้องการพิสูจน์ในการทดลองทางสังคมแบบสุดขั้วของพวกเขาในปี สองพันสิบแปด ครับ Payless ShoeSource นะครับเป็นร้านขายปลีกรองเท้าลดราคานะครับซึ่งก็ขายรองเท้าทั่วไปในราคาถูกๆซึ่งคนทั่วไปก็สามารถเข้าถึงได้เนี่ยแหละครับแต่ว่าย้อนกลับไปในช่วงนั้นนะครับมันคือช่วงที่ Payless นะครับเขายื่นขอการคุ้มครองเพื่อฟื้นฟูกิจการจากการล้มละลายครั้งแรกของพวกเขาในปี สองพันสิบเจ็ด ครับซึ่งการล้มละลายครั้งนั้นเนี่ยมันก็เกิดมาจากการปรับตัวไม่ทันเทรนด์ของการซื้อขายออนไลน์นะครับและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคทำให้ทาง Payless เองเนี่ยจำใจที่จะต้องปิดสาขาไปกว่า เจ็ดร้อย สาขาเลยครับซึ่งแบรนด์เนี่ยก็สามารถฟื้นตัวได้ดีนะครับฟื้นตัวเร็วมากๆในระยะเวลาเพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้นนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีหนี้ที่ค้างค้างอยู่อีกกว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญครับซึ่งตอนนั้นนะครับทางแบรนด์เองเนี่ยก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่ามีกลยุทธ์ในการฟื้นฟูแบรนด์อย่างไรนะครับบอกแค่จะใช้ประโยชน์จากโครงสร้างและระบบต่างๆที่มีอยู่นะครับและถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับทาง Payless เองเนี่ยก็ได้ทำแคมเปญทางการตลาดแบบสุดขั้วออกมาในปี สองพันสิบแปด ครับ Payless ครับเขาได้ตัดสินใจทำการแกงอินฟลูเอนเซอร์และแฟชั่นนิสต้าครั้งใหญ่ครับโดยการสร้างแบรนด์หรูแบบปลอมๆขึ้นมาแล้วตั้งชื่อมันว่า Palessi ครับเป็นการตั้งชื่อตามสไตล์อิตาเลียนให้เข้ากับแบรนด์หรูอื่นๆและเขาก็ทำการเช่าร้านว่างในซานตาโมนิกานะครับซึ่งเป็นที่ตั้งเก่าของร้านแบรนด์หรูอย่าง Giorgio Armani นะครับภายในศูนย์การค้าแห่งเดียวกันที่มีการตั้งร้าน Louis Vuitton แล้วก็ แบรนด์หรูอื่นๆด้วยครับ พร้อมทั้งทำการตกแต่งใหม่ให้ดูเป็นร้าน Luxury Fashion Brand และแน่นอนว่าก็ได้มีการสร้างเว็บไซต์และบัญชี Instagram ของแบรนด์ขึ้นมานะครับ ลงรูปภาพนางแบบกับรองเท้าของพวกเขานะครับให้คนมาติดตาม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็ติดตามแค่ไม่กี่ร้อยคนเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นเองเหล่าอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แฟชั่นนิสต้าต่างๆ ก็ได้ตอบรับคำเชิญในการเข้าร่วมงานเปิดตัวของแบรนด์ครับ โดยสินค้าในร้านนะครับที่เขามาขายเนี่ยก็เป็นสินค้าราคาถูกที่เขาขายกันใน Payless นี่แหละครับ ราคาจริงๆของมันเนี่ยอยู่แค่ราคาประมาณหลัก สิบ ดอลเท่านั้นครับ เริ่มต้นแค่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญเท่านั้น ซึ่งพวกเขาก็ได้ทำการเอาสติกเกอร์สไตล์เรียบหรูนะครับ ซึ่งเป็นสติกเกอร์ของแบรนด์ปลอมของพวกเขาเนี่ยมาแปะทับชื่อแบรนด์เดิมครับ แล้วก็ตั้งราคาขายอยู่ที่หลายร้อยเหรียญเลยครับเหล่าบรรดาแขกที่มาร่วมงานนะครับ ก็ต่างชื่นชมในคุณภาพของสินค้านะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่มีความแบบโอ้โหหรูหรามากๆเลย ซึ่งเขาไม่ได้เอะใจอะไรเลยครับว่าพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสินค้าที่มาจาก Payless ShoeSource บางคนเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยนะครับว่านี่มันคุณภาพดีมากๆ เป็นแฟชั่นชั้นสูงเลย มันงดงามมันหรูหรามากๆ ทำมาอย่างช่ำชองนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากๆ และพวกเขาเนี่ยก็บอกว่าพร้อมที่จะจ่ายให้มันหลายร้อยเหรียญเลยครับ ซึ่งหลังจากแขกที่ได้มาร่วมงานเนี่ยนะครับ ชื่นชมรองเท้าเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็เริ่มใช้จ่ายกันครับ บางคนเนี่ยก็ซื้อในราคา สองร้อย เหรียญ บางคนก็ สี่ร้อย เหรียญ และที่แพงที่สุดที่ขายได้ในงานวันนั้นเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐเลยครับ ทั้งที่ราคาจริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญเท่านั้นเอง เท่ากับว่านะครับดีลนี้เนี่ยขายได้ที่ราคาราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาปกติเลยครับ แต่ก่อนที่ทางแบรนด์จะปล่อยให้เรื่องราวมันเลยเถิดไปจนเป็นการ scam หรือว่าหลอกลวงเนี่ยนะครับ เขาก็ได้เฉลยครับว่าจริงๆแล้วเป็นรองเท้าที่มาจาก Payless นะครับ แล้วก็คืนเงินพร้อมทั้งมอบรองเท้าที่ผู้ซื้อเนี่ยนะครับได้เลือกไปเนี่ยนะครับเป็นของขวัญให้แบบฟรีๆอีกด้วยครับ โดยลูกค้าหลายคนเนี่ยนะครับก็ประหลาดใจมากเลยครับ บางคนก็บอกว่ามันเปลี่ยนความคิดของพวกเขาเกี่ยวกับ Payless เลย และสนใจที่จะลองแวะไปหาซื้อรองเท้าจาก Payless อีกในภายหลังครับ แม้ว่าแคมเปญนี้นะครับจะได้ผลดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะครับ แต่บอกเลยว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกใจนักนะครับ เพราะว่าสื่อบางเจ้าเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่พอใจต่อแคมเปญของ Payless นะครับ แล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับจริยธรรมในการทำการตลาดของแบรนด์นะครับ เพราะแม้ว่าสุดท้ายจะแจกให้ลูกค้าไปฟรีๆเนี่ย แต่ว่ามันเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่า ยังแสดงความไม่พอใจนะครับต่อแนวคิดในการทำการทดลองแบบนี้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจการตัดสินใจซื้อสินค้าหรูของผู้บริโภคจริงๆเลย ทั้งยังอาจส่งผลกระทบกับ Luxury Brand อื่นๆอีกด้วยครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ การทดลองในครั้งนี้เนี่ยก็มีนักวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคออกมาให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะส่งผลดีระยะสั้นให้กับ Payless นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบกับแบรนด์ Luxury อื่นๆ แต่อย่างใดครับ การทดลองในครั้งนี้นะครับ มันก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัวสินค้าเองแทบไม่ใช่ปัจจัยหลักเลยครับในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าแฟชั่นแบรนด์หรูครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการทำ branding เรื่องของการนำเสนอ และแน่นอนว่าสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคาครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยแหล่งผลิตของสินค้าแบรนด์เนมมากมายเนี่ยนะครับมันก็คือโรงงานเดียวกันกับที่ผลิตสินค้าตลาดทั่วไปนี่แหละครับ ซึ่งราคาเนี่ยต่ำกว่าหลายเท่าตัวเลยครับ ส่วนคุณภาพและวัสดุนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ แต่พอถูกแปะป้ายราคาที่มันแพงขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับ ผู้คนก็เริ่มให้คุณค่ากับมันมากกว่าสินค้าที่ใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่าครับ แม้ว่าหลังจากการทำแคมเปญครั้งนั้นของ Payless นะครับจะสร้างกระแสแล้วก็การรับรู้ที่ดีให้กับแบรนด์มากๆนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทางการเงินที่ไม่ค่อยดีนักของแบรนด์นะครับ สุดท้ายก็ต้องประกาศล้มละลายอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะฟื้นตัวได้ในปี สองพันยี่สิบ จากการปรับตัวค้าขายแบบออนไลน์มากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามครับแคมเปญครั้งนั้นของ Payless เองเนี่ยก็ทำให้ผู้คนตระหนักถึงการให้คุณค่ากับสินค้ามากขึ้นนะครับ และตระหนักถึงการทำการตลาดของแบรนด์ต่างๆ ด้วย ว่าที่แบรนด์ต่างๆทำอยู่นั้นเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่า เกินจริงหรือเปล่า รวมถึงการตั้งคำถามกับอิทธิพลและความน่าเชื่อถือของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่มีผลต่อการรับรู้ของผู้บริโภคต่อคุณภาพของสินค้าและบริการต่างๆ ทั้งนี้นะครับการที่ใครตัดสินใจซื้อสินค้า Luxury ในราคาแพงๆนะครับมันก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขากำลังโดนหลอกหรือว่าเป็นเหยื่อการตลาดอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของความพอใจส่วนตัวจริงๆแหละครับก็อย่างที่เขาว่าแหละครับอะไรที่มันแพงเกินไปสำหรับเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีไว้ให้เราซื้อก็ได้ครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักทับสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักทับสุริ พบกันอีกเช่นเคยนะครับในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots เลย เมื่อไม่นานมานี้ครับคุณผู้ชมแบรนด์เสื้อผ้ายอดฮิตจากญี่ปุ่นนะครับ UNIQLO เขาได้ออกมาเผยว่าเขานะครับได้ยื่นฟ้อง Shein นะครับแบรนด์แฟชั่นจากจีน เรียกค่าเสียหายกว่าร้อยล้านเยนเลยนะครับ เพราะว่าถูกก๊อปปี้ดีไซน์กระเป๋าตัวดัง แถมขายถูกกว่า สี่ เท่าตัวเลย กระเป๋าตัวต้นเรื่องเนี่ยนะครับคือรุ่น Brown Mini Shoulder Bag นะครับหรือที่เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่า Mary Poppins Bag นะครับเพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยใส่ของได้เยอะมากเหมือนกระเป๋าของตัวละคร Mary Poppins เลยครับ โดยเจ้าตัวกระเป๋าเนี่ยนะครับมีดีไซน์ครึ่งวงกลมนะครับผลิตจากผ้าไนลอนมีขนาดกระทัดรัด แต่ว่าจุของได้เยอะมากๆเลยครับ แล้วก็ไปโด่งดังใน TikTok นะครับตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สอง พันยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่ามีคนเนี่ยเขาไปทำคอนเทนต์โชว์ว่าสวยแค่ไหนใส่ของได้เยอะแค่ไหนนะครับ แถมราคากระเป๋าเนี่ยก็ไม่แรงเลยครับ ขายที่ สิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์เท่านั้น ราคาขายในไทยเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ไม่นานครับแบรนด์แฟชั่นออนไลน์จากจีนอย่าง Shein เนี่ยเขาก็ได้ผลิตกระเป๋าที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะออกมาขายนะครับ โดยวัสดุเนี่ยต่างกันนิดหน่อย ขายราคาที่ประมาณ สี่ถึงห้า ดอลลาร์เท่านั้นครับ ราคาขายในไทยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แถมตอนนี้เนี่ยลดเหลือ แปดสิบ บาทแล้วด้วยครับ ทำให้ทาง Fast Retailing หรือว่าบริษัทแม่ของ UNIQLO เนี่ยนะครับเขาก็ได้ตัดสินใจครับยื่นฟ้อง Shein และบริษัทลูกอีก สอง บริษัทนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ครับให้หยุดขายกระเป๋ารุ่นดังกล่าวนะครับพร้อมเรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า สามสิบแปด ล้านบาทเลยครับแต่ทางโฆษกของ Shein นะครับเขาก็ออกมาบอกกับสื่อว่า Shein เนี่ยให้ความสำคัญกับทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น และให้ความสำคัญกับทุกข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการละเมิดนะครับ ขณะนี้เรากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ แต่ปากว่าตาขยิบไหมเนี่ยไม่รู้นะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ Shein โดนกล่าวหาว่าก๊อปดีไซน์นะครับ เพราะว่าผู้บริโภคและชาวเน็ตหลายคนเนี่ยเคยจับสังเกตได้ว่าเสื้อผ้าของ Shein เนี่ยดันไปเหมือนกับดีไซน์แบรนด์อื่นๆ อยู่หลายครั้งเลยครับ นอกจาก UNIQLO แล้วเนี่ยก็จะมีเหมือนกับ Zara นะครับ เอช แอนด์ เอ็ม Levi's ด็อกเตอร์ Martens นะครับ รวมถึงแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยนะครับ และดีไซเนอร์อิสระอีกมากมายเลยที่บอกว่า Shein เนี่ยเขาก๊อปดีไซน์เสื้อผ้าของตัวเองไปครับ แล้วก็เกิดเป็นคดีฟ้องร้องมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ซึ่งผลการตัดสินของคดีนะครับก็ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดและยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยชัดเจนนะครับทำให้เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว Shein ยังไม่เคยแพ้เลยครับผมและแบรนด์นะครับรวมถึงดีไซเนอร์เหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างที่ควรจะได้ครับ นอกจากถูกกล่าวหาว่าขโมยดีไซน์จากแบรนด์และดีไซเนอร์แล้วเนี่ยนะครับ Shein เขายังเคยโดนข้อกล่าวหาอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างผลกระทบด้านลบต่อสิ่งแวดล้อมจากการเป็นฟาสต์แฟชั่นนะครับรวมถึงการกดขี่แรงงานให้ทำงานถึงวันละ สิบหก ชั่วโมง แต่ให้ค่าแรงต่ำมาก และการใช้แรงงานเด็กด้วยครับ ซึ่งทาง Shein นะครับเขาออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยครับ และยังเคยจ้างยูทูบเบอร์นะครับมาทัวร์โรงงานเพื่อเป็นการแก้ข่าวอีกด้วย แต่กลายเป็นว่าโดนทัวร์ลงหนักกว่าเดิมอีกครับ และถ้าถามว่าเราเชื่อ Shein ได้แค่ไหนนะครับ จากคะแนนความโปร่งใสของแบรนด์ใน Fashion Transparency Index สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Shein เนี่ยมีคะแนนอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ แต่แม้จะเจอกระแสสังคมถาโถมหนักขนาดนี้นะครับ Shein ก็ยังคงเติบโตและสร้างรายได้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Shein มีรายได้ไม่น้อยกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ และการประเมินมูลค่าครั้งล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สูงกว่า หกหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วครับและนอกจากนี้ Shein ยังได้ยื่นเอกสารเตรียมตัว ไอ พี โอ ในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐแล้ว คาดว่าพร้อมซื้อขายในเร็วๆนี้ด้วยครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ผลการตัดสินคดีก๊อปเสื้อผ้าของ Shein จะออกมาเป็นยังไง การ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นของสหรัฐจะสำเร็จหรือไม่ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักทับสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดนะครับ วันนี้พบกับผมทักทับสุริอีกเช่นเคยนะครับ ในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots เลยครับ คุณผู้ชมวันนี้มาพูดกันถึงเรื่องของ Passion Investment นะครับ มันคือการลงทุนในของสะสมนะครับ ของที่ชื่นชอบหลงไหลใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนาฬิกานะครับ ของเล่นอาร์ตทอยต่างๆ รวมถึงรองเท้าสนีกเกอร์นะครับ หรือรองเท้าผ้าใบเนี่ยที่มีราคาเรียกได้ว่าสูงกันไปยันหลักล้านเลยก็มีครับ โดยหนึ่งในรองเท้าสนีกเกอร์รุ่นยอดนิยมของนักสะสมนะครับ คงจะไม่ใช่อื่นใดนอกจาก Air Jordan ครับ Nike Air Jordan นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าสนีกเกอร์รุ่นยอดนิยม ซึ่งมีราคาสูงลิ่วมากๆเลยนะครับ ใครที่มีไว้ในครอบครองเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าผ่านไปแต่ละปีเนี่ยสามารถทำกำไรได้มหาศาลเลยครับ ซึ่งสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับรองเท้าลายนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมาจากเรื่องราวของมันครับซึ่งแต่ละคู่เนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปแตกต่างกันตามความหายากตามแฟชั่นหลากสไตล์นะครับ คนที่สร้างมูลค่าจริงๆให้กับรองเท้าลายนี้เนี่ยนั่นคือไมเคิลจอร์แดนนั่นเองครับ ซึ่งการสร้างมูลค่าของ Nike Air Jordan นะครับ มันไม่ใช่แค่การได้ไมเคิลจอร์แดนมาเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้น แต่มันคือการทำรองเท้าให้เป็นชื่อเขาเลยครับ ในช่วงที่ Air Jordan ได้ถือกำเนิดขึ้นเนี่ยนะครับ นับว่าเป็นช่วงที่ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยยังถือว่าเป็นน้องใหม่ใน เอ็น บี เอ ลีกบาสที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแม้ว่าไมเคิลจอร์แดนจะเป็นดาวรุ่งนะครับ แต่ว่าแบรนด์รองเท้าบาสต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้กล้าทุ่มให้กับจอร์แดนขนาดนั้นครับ โดยแม้ว่าจอร์แดนเนี่ยจะมีความสนใจนะครับใน การเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Adidas ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เขาชื่นชอบเนี่ย Adidas เองนะครับก็ไม่สามารถให้จอร์แดนได้ตามเงื่อนไขต่างๆที่เขาต้องการนะครับ รวมถึง Converse เองที่จอร์แดนมักจะใส่ลงเล่นอยู่เสมอเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะทุ่มเทให้เขาขนาดนั้นครับ กลับกันครับ Nike เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ที่กินส่วนแบ่งตลาดน้อยมากๆในตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาเป็นแบรนด์ที่เชื่อในตัวของไมเคิลจอร์แดนอย่างสุดหัวใจครับ แล้วเชื่อว่าการที่ได้ร่วมงานกับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยจะช่วยพลิกวิกฤตในบริษัทที่เขาต้องเจออยู่เนี่ยให้กลับมาดีอีกครั้งได้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะในที่สุดนะครับจอร์แดนเนี่ยก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากับ Nike ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เป็นสัญญา ห้า ปี มีมูลค่าสูงถึง สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งนับว่าเป็นมูลค่าสัญญาที่สูงที่สุดในบรรดานักกีฬาลีก เอ็น บี เอ ในตอนนั้นครับผม แต่ในการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับ Nike ก็ได้ให้เงื่อนไขบางประการนะครับกับจอร์แดนไป ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็คือการที่ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยจะต้องเป็นผู้เล่นที่ดีที่ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเขาก็สามารถทำตามได้ทั้งหมดและอย่างที่บอกครับการร่วมงานของ Nike กับ Michael Jordan เนี่ยไม่ใช่แค่การได้ Michael Jordan มาเป็นพรีเซนเตอร์รองเท้าเท่านั้นแต่ Nike เนี่ยออกรองเท้ารุ่นพิเศษเป็นชื่อจอแดนนะครับในชื่อรุ่น Air Jordan และในตอนนั้นเองนะครับ Nike เขาก็ยังทำการตลาดแบบสุดโต่งมากๆเลยด้วยการท้าทายกฎของ เอ็น บี เอ ครับเนื่องจากในตอนนั้นนะครับ เอ็น บี เอ เนี่ยเขามีกฎที่ว่าให้ผู้เล่นเนี่ยสวมใส่รองเท้าที่มีสีขาวไม่น้อยกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง Nike เนี่ยเขาเลือกที่จะสร้าง Air Jordan วันนะครับด้วยสีแดงและดำเป็นหลักจนหลายๆคนเนี่ยก็เรียกว่า Red นะครับหรือว่า Black and Red นั่นเองซึ่งสีดำแดงเนี่ยนะครับมันเป็นสีของทีม Chicago Bulls ทีมที่ Michael Jordan เล่นให้ในตอนนั้นครับมันแทบจะไม่มีสีขาวอยู่บนรองเท้าเลยครับทำให้ เอ็น บี เอ เนี่ยจะต้องปรับ Michael Jordan ถึงนัดละ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งทาง Nike เองก็ยินดีที่จะจ่ายให้สำหรับค่าปรับทุกนัดครับโดย Nike นะครับก็ได้เอาเรื่องราวตรงนี้มาเป็นจุดขายนะครับได้ทำโฆษณาที่ออกมาบอกว่ารองเท้า Air Jordan วันเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ เอ็น บี เอ แบนเลยนะแต่ว่า เอ็น บี เอ เนี่ยไม่สามารถแบนคุณจากการใส่รองเท้ารุ่นนี้ได้ทำให้รองเท้า Air Jordan วันเนี่ยนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเป็นที่พูดถึงมากๆเลยซึ่งแม้ว่าภายหลังนะครับเขาจะมีการค้นพบกันว่าจริงๆแล้วรองเท้าที่ไมเคิลจอร์แดนใส่ลงเล่นในนัดแรกๆเนี่ยมันไม่ใช่ Air Jordan วันครับแต่เป็นรองเท้าที่ดีไซน์คล้ายกันนะครับชื่อว่า Airship โดยภายหลังเนี่ยเขาก็มีการปรับดีไซน์ของ Air Jordan นะครับให้สอดรับกับกฎของ เอ็น บี เอ ด้วยแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วครับรองเท้ามันดังมันปังไปแล้วด้วยการตลาดที่ว่าด้วยรองเท้าที่ถูกแบนนะครับทำให้ Nike เนี่ยสามารถขาย Air Jordan วันได้ดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับโดย Nike นะครับวางจำหน่าย Air Jordan วันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับด้วยราคาคู่ละ หกสิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็ตั้งเป้ายอดขายเอาไว้ที่ สาม ล้านเหรียญใน สาม ปีแรกเท่านั้นครับแต่กลับกลายเป็นว่า Nike Air Jordan วันเนี่ยได้รับความนิยมล้นหลามครับจนสามารถทำยอดขายได้ทั้งสิ้นกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐในปีแรกเท่านั้นครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้มีการผลิต Nike Air Jordan นะครับออกมาหลากหลายรุ่นหลากหลายดีไซน์เลยจากเดิมที่เคยเป็นที่นิยมแค่ในกลุ่มของแฟนบาสความนิยมนี้มันก็ได้แผ่ขยายไปสู่วงการแฟชั่นนะครับกลายเป็นรองเท้าแฟชั่นที่วัยรุ่นนะครับวัยต่างๆเนี่ยนิยมหามาใส่กันมากเลยและที่สำคัญก็คือแต่ละคู่แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในวงการ resale นะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับ มันก็คือรองเท้า Air Jordan วัน High Retro Chicago ที่ตัวละคร Miles Morales นะครับใส่ในเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากจนราคาเนี่ยเรียกได้ว่าดีดไปสูงลิ่วเลยครับ และที่สำคัญคือดันเป็นสีแบบ original ของ Air Jordan อีกด้วยครับ ครั้งต่อมานะครับใน Spider-Man Across the Spider-Verse เนี่ยนะครับตัวละคร Miles Morales เวอร์ชั่นที่เป็น The Prowler เนี่ยเขาก็ได้สวมใส่รองเท้า Air Jordan อีกครั้งครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยเป็น Jordan วัน Retro High โอ จี เอส พี Utility นะครับซึ่งได้รับกระแสที่ดีนะครับแล้วก็กลายเป็นที่ต้องการมากๆเลย โดยในแง่ของราคานั้นเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าวิ่งกันอยู่ตลอดตามกระแสนิยมเลยแหละครับ โดยปัจจุบันนะครับรองเท้า Air Jordan ที่มีมูลค่า resale สูงที่สุดในโลกเนี่ยมีมูลค่ามากถึง สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ โดยรุ่นนั้นเนี่ยก็คือ Air Jordan สิบสาม The Last Dance นะครับ ซึ่ง Michael Jordan เนี่ยเขาใส่ในเกมที่ สอง ของ เอ็น บี เอ Finals ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ Chicago Bulls เอาชนะ Utah Jazz ไปได้ โดยจอร์แดนเนี่ยนะครับมอบรองเท้าคู่นั้นให้กับเด็กเก็บบอลหลังจบเกมพร้อมลายเซ็นแทนคำขอบคุณนะครับ และทำให้รองเท้าคู่นั้นเนี่ยถูกซื้อขายในราคาที่สูงถึง สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ เจ็ดสิบหก ล้านบาทเลย โดยการที่รองเท้าคู่นี้มีราคาสูงขนาดนี้นะครับ มันเป็นผลมาจากการถ่ายทอดเรื่องราวการแข่งนัดนี้นะครับ ในสารคดี The Last Dance ของ Netflix ครับผม ทุกวันนี้นะครับมูลค่าแล้วก็ความนิยมใน Air Jordan เนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จัดว่าเป็น Passion Investment ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ สร้างมูลค่าได้สูงมากๆเลย แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับ การที่จะลงทุนแบบนี้เนี่ยความเข้าใจแล้วก็ความชื่นชอบเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ โดยเฉพาะการลงทุนใน Air Jordan ที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากจะอยู่รอดหรือว่าสนใจที่จะเข้ามาในวงการนี้เนี่ยนอกจากทุนที่หนามากๆแล้วความรู้ก็ต้องแน่นเช่นเดียวกัน จึงจะสามารถต่อยอดนะครับเพิ่มมูลค่าสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ และที่สำคัญเลยก็คือต้องมีใจรักนะครับถึงจะเรียกว่าเป็น passion investment ได้ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน อี พี นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ